ออกไป
แป๊บนึง
นี่คือผู้ช่วยของเรา
เดี๋ยวตามตากล้องไปก่อน เอาลายไทยมาเล่นบางทีตากล้องเออตาย
ตากล้องตายแน่เลย
ตากล้องเอาควงไป
เขาไม่เก่งซองนะ
ตายตายข้างหลังเนี่ย
อย่างน้อยก็ยิงได้ตัวหนึ่งแล้วกัน
อัน นั่นฮะ
อย่างน้อยก็ยิงได้ตัวหนึ่งแล้วกัน อ้าวดูได้สองฝั่ง
มาต้อง
ไปเอเถอะตอนเนี้ยไปเอเถอะ
ไม่ช็อตไหม
ไม่วันนี้ไม่ช็อต ไปเอดิ แล้วแต่เองจะไปไหนไปบีก็ไปบี
นะคะ
โอ้แย่ง
ไปนี่ดีกว่า
ตกใจหมด
เขารู้แล้วว่ามันนี่นะ
มันอยู่เอกัน
นั่น มาโคด้วย
ใช้ของควงดีกว่าไปบีเหอะ เอไม่ไหว เขาจะไปอ้อมบีกัน อ้าวเองไปเอไง
อ้อมบีมีคนเปล่า
ไม่รู้ดิ เฮ้ยมี โอ้โห
โอ้
อันนี้เราแพ้อ่ะเขาไม่เก่งด่านนี้ ต่อไปเอาด่านลักวินเดอร์
อืม ต่อไปหาห้องเล่นกันเถอะเอาแบบเป็นกลนะ เป็นกล
คนเขาชอบ ถ้าให้ดีต้องเล่นมีด
มองมาไม่ไปอ้อมกันอ้อมไหม
ออมละ
อ้อมไปอ้อมเตรียมระเบิดด้วยให้เฮียนั่นนำอ่ะ
โอ้โห นำเลย
ถ้าตายก็ตายเป็นกระจุกอ่ะ
โอ้ ถูกซองนี้ยิง ซองดำ
มีแม่ตรงเขาอ่ะ มันมีนะ
อืม
เองดูตัวใครอยู่น่ะ
ก้มดิ ดูตัวเองอะ ตัวเขาเมื่อกี้ดูดิ <laughs> วางระเบิดดิ ระวังด้วย อู้หูไม่ไหวอ่ะ
โอ้
ส่วนเขาก็ไม่ไหว เอาด่านเรือบ้าต่อไปหรือว่าจะรักวิน
ดันเรือดันเรือกล
เออ สร้างเองเถอะ
อืมอืม
มันจะได้ เองไปไหนอ่ะ ไปบีอ่ะ มาแล้ว ถึงจะยิงได้น้อยยังไงก็ที่สองวะ เขาวางเอง
Bomb has been planted.
เอ้า นี่ฮะ วางเออะ ไปใช้มีดฟันให้ดีกว่า
ตายยังไงเองอ่ะ แต่เดี๋ยวตายยังเองอ่ะ
ตายแล้วมั้ง
Double kill.
เย่ได้มีดฟันคนหนึ่งอะ
กูมันทำแล้วมั่ง
ไม่ทัน
Bomb exploded.
มันมัวนั้นอ่ะเนาะ
อืม
Mission success.
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนอะ
Bomb has been planted.
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เต็มเลย โอ้เรียบร้อย